สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน จัดโครงการคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ป่าพื้นที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ สวนสัตว์เชียงใหม่ บริเวณด้านหน้าส่วนจัดแสดงกวางต่างประเทศ ในกิจกรรมครั้งนี้ได้มีหลายภาคส่วนมาร่วมกิจกรรมปลูกกล้วยไม้เยอะแยะทีเดียวเลยค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้การบินไทยก็มีความยินดีที่เราได้สามารถเชิญแขกผู้มีเกียรติ และก็รวมทั้ง Travel Agent ต่างๆ มาร่วมในโครงการการบินไทยคืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่สนองพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่จะคืนกล้วยไม้ไทยสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ และวันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ และสวนสัตว์เชียงใหม่ที่ได้ความกรุณาในการให้เรามาปลูกต้นไม้คืนชีวิตกล้วยไม้ไทยสู่ไพรพฤกษ์นะคะ รวมกับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนหลายแขนงด้วยกันที่ได้มาร่วมกันคืนชีคืนธรรมชาติ คืนกล้วยไม้สู่ธรรมชาติค่ะ
ครับก็ทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็มีความยินดีมากนะครับที่ทางการบินไทยนะครับ แล้วก็ทาง มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ มา ทำโครงการ คืนกล้วยไม้สู่ไพรพฤกษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่จะช่วยนะครับ อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ มากมายนะครับ แล้วก็ทางสวนสัตว์เชียงใหม่เราก็มีโอกาสที่จะ ได้ให้ความรู้แก่เด็กๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้นี่นะครับ แล้วก็เราก็จะมีป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับกล้วยไม้แถวบริเวณนี้ต่อไปครับผม
ข้าเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยที่โครงการกล้วยไม้ไทย ของการบินไทยร่วมกับมหาลัยแม่โจ้นะเจ้าพี่ปั้นในฐานะกรรมการของมูลนิธิกล้วยไม้ไทยของแม่โจ้นะเจ้าแล้วก็ การบินไทยมันกู้กันนะเจ้ามันกู้กล้วยไม้กล้วยไม้เนี่ยเขาเขามีความรู้สึกว่าเหมือนให้ชีวิตกล้วยไม้ให้ให้สืบสืบแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็เพื่อเป็นที่รู้จักมากยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็อันเนี้ยเป็นเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยโดยกล้วยไม้ซึ่งซึ่งมันมันมีคุณค่าในตัวงามตัวมันทุกสิ่งทุกอย่างความอุดมสมบูรณ์และแถมอย่างนึงความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งตรงเนี้ยมันมันเกิดความสวยงามของสีสันของกล้วยไม้ซึ่งเป็นเป็นเอื้องคำเอื้องเอื้องตั้งเหนือของเฮาที่จะออกสู่ชาวโลกได้อย่างมีความสุข
การบินไทยก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมกันปลูกกล้วยไม้ เนื่องจากกล้วยไม้ก็เป็นสัญลักษณ์ของการบินไทย แล้วก็การทำสาธารณประโยชน์ให้กับ สวนสัตว์ แล้วก็ที่เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นความภูมิใจที่การบินไทยจะทำแล้วก็จะทำต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ